สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในช่องตาครับผมวันนี้ผมจะให้เพื่อนมาเล่นเกม
โนม
เกมที่เก่าแล้ว ผีกระสือ
โอ้ยง่าย
และอ้ายนะครับเราอย่าห้ามกลัวเข้าไปต่อยมันเลยนะครับ
ไม่รู้อะมัน เพื่อนผมมันชอบพูดอะไรเรื่อยเปื่อย
เอาไม้ไปโจมตีหน้าเลย เอาไม้ไปโจมตีหน้า
เริ่มอายเนี่ย
นี่ มันมาแล้ว
เกมอายเนี่ย
และก็ไปกด กดนั้นเนี่ย นี่
มุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องเดี๋ยวขอมุมกล้องก่อนมุมกล้อง
รายการอะไรเนี่ย
เอ้ยโย่ไปหาถุงเงิน เปิดในตู้เก็บถุงเงิน
นี่ครับ กดตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หาของ
ไม่มี
เฮ้ยหาในอีกอันหนึ่งก่อนเฮ้ยหาในนี้ก่อนดิเอ็งจะไปก่อนได้ได้เดี๋ยวจะได้ อะไรสีขาวๆนี่มันเด้งอ่ะเออเปิดเลย
มาม่า วู้
ให้เพื่อนเล่นเกม
เนื้อหมาโคตรอร่อย
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ ผมไม่เกรงกลัวใครใจ
เฮ้ยเอาลูกตาดิ
วู้เนื้อหมา
นี่ไงมันก็มีอยู่
มันแทง
อร่อยนะ
เนื้อหมาโคตรอร่อย
มันอยู่ข้างล่างใต้ดินนะ
เนื้อหมาโคตรอร่อย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดคำหยาบไม่ดี
ใช่จ้องกูด้วยนะอย่าพูดอะไรแบบมันไม่ดีเด็ดขาดใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ครับมันมาแล้วครับ
อ้าวแค่นี้ไม่เปลี่ยนเรื่องคุย
ลาบเป็ดแซ่บๆฮะ
ฮะ
ลาบเป็ดแซ่บๆฮะ
เออ ก็ว่าอยู่ว่าเป็ดบ้านเราไปหายไปไหน
มันยังไม่ไปครับ
ขอเสริมเมนูนี้อบหมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ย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 ใจเย็น
ไอ้ไอ้พวกคุณหายไปไหนครับ
ไม่รู้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่าออกไปข้างนอกเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นกูได้กลายเป็นศพแน่นอน
อันนี้ทำอาหารก่อนนะ
ใครไม่ชอบกินเส้นใครไม่ชอบกินน้ำเนี่ยเอามาให้ค่อยเท่านั้นแหละ
อย่ายึดติดกับอาหารครับ
ไม่เอาเลื่อยเหรอในนั้นน่ะ
อย่ายึดติดกับอาหารครับทุกคน มีสิ่งใดกินสิ่ง
โอ้ในนี้หาเลยรีบหาเลย
ปากกาของ
อ๋อ
มันขึ้นไปชั้นบนเราอยู่ชั้นล่าง
ไปหาขึ้นมาไหม ลงใต้ดินก่อนเหรอ
อย่าอย่าผมจะไปหาเด็กขาไม่งั้นผมโดนแน่
มันกำลังลงมา มันกำลังลงมา
นี่เรียบร้อยแล้วว่าถ้ามันถ้ามันว้ามาต่อได้
นี่นะครับ
เฮ้ยไรสาระมันวางมันเนี่ยไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปให้ดู หนึ่งสองสามตายพอดี
ถ้าเพื่อนผมตายคลิปนี้จะจบครับผม ไอ้เชี่ยตอนนั้น
ต่อหน้ากูเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ไหมดีนะมันปิดประตูเร็วเนาะ
เออ
ถ้าตายเดี๋ยวให้เริ่มใหม่วะ
จริงเหรอ
ไอ้ยาเป็นคอ
มันลงชั้นล่างหรือว่าชั้นบนวะ
ไม่รู้ มึงเล่นเป็นไหมกลัวไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันกล่องสั่นวะ ถ้าผีเข้ามาใกล้อะมันจะขึ้นสีแดงเว้ย ไปไปนะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยตรงนี้ใช่ไหม
ใครที่
หน้าหน้ามันมันอยู่หน้าประตูพวกเรา
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่และไม่ได้และใส่หูฟังอยู่ก็ขอกรุณา อ่าไม่เกี่ยวนะครับ มัน เพื่อน
วิ่ง โอ้มัน
เพื่อนผมมันมัน
โอ้ my god.
ออกไปดิ
ออกไปตายพอดี
เก็บเงินให้ครบยี่สิบอันไม่งั้นมึงตายเท่านั้นแหละใช่
ใครจะเล่นยกมือขึ้น
มากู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  อ่า
อาที่กินเร็วๆกูรอซ้อน
อยากทำให้คลิปนี้มันจบไวว่ะ
เอาล้อไปเลย
หน้า
เอาล้อไปเลย
ซ้อมเออนี่ก็ได้ถ้าถ้าไม่กดไลค์เดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายนะครับกดไลค์ผมก่อนนะ
เข้าละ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 
มันกลัวนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืมกดรับ subscribe ไม่อย่างนั้นโดนตุยตูดดากแน่
ปากกาเลิกกินทำไม
กูจะกลับมาในห้องเรื่องกู มันมาแล้วมันมาแล้ว เออโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยมันอยู่ไกลใช้ตาได้ยิน
อ่า ไอ้นี่มีอะไรไหม
โอ้ยมีซ้อนไหม
เพื่อนกูนี่ก็ไม่ได้คนให้มันดีทั่วเลย มาเด้ มาเด้ตึงตึงตึงตังตึงตึง มัว มัว มุมัวมุมัว เชี่ย ไว้ ไล่จับก็ไม่ทันไม่มีแขนหรอกมันเปิดประตูไม่ได้ครับท่านผู้ชมเชื่อผม
จะรีบกินเนี่ยโอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยมึงจะแตะมึงจะนั่งแถวเอง จะรีบไปไหน
ออกไปเผชิญหน้าความกลัวฮะ เรา ต้องเอาชนะความกลัวให้ได้
ก็หน่วยอ้อมขอกูกิน แม่งดูขอกูกินกูยังไม่ได้แดกเลย กูพี่ครับมีของมากินครับ
ชัดเจนเลยมันอยู่ด้านล่าง
พี่ครับไอ้อ้อมมาขอผมกินครับ
ฟังเสียงดูได้ยัง เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะไล่กูกู
ขึ้นไปห้องนี้เออ
เข้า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 
ไปเก็บเงินข้างบนเก็บข้างบน
โอเคฮ่าฮ่าฮ่าไล่จับกูก็ไม่ทันกากเอ้ยผีเวร
มันนี่สัตว์มาเร็ว เฮ้ย
สิบอันแล้ว และกูก็ต้องลงไปด้านล่างอีกโอ้ มันยิ่งดีจริงๆโอ้มันอยู่ห้องใต้ดินมันอยู่ห้องใต้ดิน มันอยู่ห้องใต้ดินว้าวอย่างนี้เสร็จโจรดีครับพี่น้องมันอยู่ห้องใต้ดิน สมบัติครับพี่น้อง สมบัติสมบัติสมบัติ
เก็บดวงตาครับเก็บดวงตา
โอเคโอเคโอเค
เอาไปไปห้องเนี่ย
โอเคโอเคกลับห้องกลับห้องไม่กลับห้องกูแตกเท่านั้นแหละ
ไปห้องนี้ไปห้องนี้
ทุกคนอย่าว่าผมขี้กลัว
ไปห้อง พี่ซ้าย
ฮะ
ข้างนอกข้างนอกไปห้อง
เออไปแล้วมันไม่มี
จะกดทำพี่อะไร
มันไม่มีไปแล้ว
กูกู
ไหนมันอยู่มันอยู่โอ้โอ้ อย่านะ อย่านะ
กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา
โอ้โหแล้วก็ต้องเก็บอันสุดท้าย
อ้อนหนุ่ยอ้อมขอกูกินหรอ
กินครั้งเดียวหมดเลยไหมล่ะจะได้มี
อืม แล้วไม่ได้เปิดเน็ตด้วยสิจะเปิดดีไหมเพื่อดูโฆษณาเพื่อ
ไม่เปิด พวกเราอย่าห้ามเปิดเน็ตเราอย่าห้ามโกง
มันโกงเหรออ้าวกดอะไรอ่ะ แล้วกดอะไรอ่ะ
เริ่ม
อ้าว
กดเริ่มใหม่ไง
จะกดทำไม มาดูกู
กดเริ่มใหม่ไง